สิ่งสำคัญเลยนะคะที่ทำให้แก้วแกลเลอรี่ผ่านวิกฤต ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่ผ่านมาได้เนี่ย ก็คงต้องพึ่งสติเลยค่ะสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ขอให้ปี ต่อไปเนี่ยเป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมา
ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาค่ะ ทางเราขอให้สถานการณ์เหล่านี้ดีขึ้น ดีขึ้น ในฐานะผู้ประกอบการค่ะ ทางเรายืนหยัดจะต่อสู้และอดทน จับมือก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกัน เราเชื่อว่าหลังฝนตกฟ้าย่อมสดใสเสมอ สู้ๆนะคะทุกคน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ จากแก้วแกลเลอรี่นะคะก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับ ทุกๆคนโดยเฉพาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ขอให้ปีต่อไปเนี่ยเป็นปีที่ดีกว่าปีที่ผ่านๆมาถึงแม้ว่าปัญหามันอาจจะยังคงอยู่ โควิดอาจจะยังไม่หายไปจากเราแต่ก็ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปแล้วก็เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สิ่งสำคัญเลยนะคะที่ทำให้แก้วแกลเลอรี่ผ่านวิกฤต ช่วงเวลาที่เลวร้ายที่ผ่านมาได้เนี่ย ก็คงต้องพึ่งสติเลยค่ะสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะไม่ว่าจะเกิดเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะมีสายพันธุ์ใหม่โอไมครอนเข้ามาหรือว่าจะมีใหม่เข้ามาอีกหรือจะมีโรคภัยอื่นเข้ามาอีกสิ่งสำคัญที่มันจะประคองเราไปได้ก็คือสติ เป็นอันดับแรกเลยนะคะและเมื่อเรามีสติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าอะไรคือปัญหาที่แท้จริง อะไรที่แก้ได้เราก็แก้อันไหนที่แก้ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยมันไปค่ะ และช่วงเวลาที่มันแย่บางครั้งเราก็พยายามมองสิ่งดีๆที่มันมีอยู่ในนั้นอย่างโควิดที่ผ่านมาเนี่ย มันก็ดีที่ทำให้เรามีเวลามากขึ้นเราก็เอาเวลาที่เรามีมากขึ้น มาพัฒนาตัวเองมาแก้ไขสิ่งบกพร่องที่เราคิดว่าเรายังสามารถที่จะ พัฒนาปรับปรุงมันได้อยู่ก็หันมาแก้ไขตัวเองมาพัฒนางานของเราพัฒนาร้านของเรา มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ เราก็ทำสิ่งนั้นและเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีสติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาเข้ามามากมายแค่ไหนเนี่ย คิดว่า เราก็น่าจะผ่านพ้นมันไปได้ ค่ะอันนี้แหละเป็นเคล็ดลับของ ที่ทำให้เรา เดินมาจนถึงได้ทุกวันนี้
ในสถานการณ์โควิดในปีที่ผ่านมาค่ะ ทางบริษัทเราบอบช้ำสาหัสหนักมากเหลือเกินกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกระลอก ใช่ค่ะ เราขายสินค้าออนไลน์ก็จริง แต่ในส่วนเมื่อสถานการณ์ก้าวเข้ามาค่ะ ในส่วนสถานการณ์โควิด ทุกคนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการใช้ชีวิตใหม่ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการเลือกซื้อสิ่งของจำเป็น ฉะนั้นหนึ่งในนั้นคือเสื้อผ้า ทุกคนไม่ได้ออกไปไหน ฉะนั้นความจำเป็นในการซื้อของเนี่ยตรงนี้หายไป ออเดอร์ของเราค่ะ จากปกติมีการสั่งซื้อกันวันหนึ่งเกิน 100 ตัวขึ้นไป มีออเดอร์จากต่างประเทศ แต่ณสถานการณ์ตอนนั้นนะคะ วันหนึ่ง10 ตัวก็เก่งแล้ว ถามว่าทำยังไงดีล่ะ สถานการณ์นี้เกิดขึ้นแล้ว ดูข่าวทุกวันนะคะ หดหู่ มีคนนอนตายข้างถนน มีคนนอนกันไม่มีบ้านไร้บ้าน มีคนยืนต่อแถวแจกข้าวค่ะ ไม่มีข้าวกิน ถามว่าพอเราเห็นเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น นะคะ มันทำให้เรากลับมองว่าเฮ้ยที่เราเจอค่ะ มันน้อยกว่าเขามาก ฉะนั้นยังมีคนลำบากมากกว่าเรา เราต้องสู้ เราสู้ทีเราสู้ยังไงคะ พยายามหาของค่ะ หารายได้เสริม ทำอะไรดีคะ หารายได้เสริม ขายแมสค่ะ ขายเจลแอลกอฮอล์ ขายแผ่นกรอง ทำทุกอย่างค่ะ เพื่อก่อให้เกิดรายได้ เพราะเราต้องมีพนักงานที่ต้องดูแลค่ะ มีครอบครัว มีคนข้างหลังที่รอเราอยู่ เราถึงจะต้องอดทนและต่อสู้ เพื่อจะก้าวข้ามผ่านมันไปค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาค่ะ ทางเราขอให้สถานการณ์เหล่านี้ดีขึ้น ดีขึ้น ในฐานะผู้ประกอบการค่ะ ทางเรายืนหยัดจะต่อสู้และอดทน จับมือก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะ พร้อมๆกัน เราเชื่อว่าหลังฝนตกฟ้าย่อมสดใสเสมอ สู้ๆนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ